สวัสดีครับ แนะนำตัวกับกล้องหน่อย
สวัสดีครับผมนายณัฐวัฒน์ กลิ่นแมน จบจากโรงเรียนนครสวรรค์นะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าเพิร์กตอนนี้ก็รอมหาลัยเข้าปีหนึ่งอยู่
ครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ก็วันนี้มาสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอครับ
ครับผมสัมภาษณ์เกี่ยวกับอะไรครับผม
สัมภาษณ์เกี่ยวกับหนังที่พวกเราจะทำซักรูปฟิล์มที่เราจะทำกัน
ครับผมชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
ชื่อเรื่องชื่อว่ารักครับ
ครับผมหนังรักที่พี่พึกบอกนี่พล็อตเรื่องเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะเรื่องครับก็ง่ายๆสั้นๆมีอยู่สี่เรื่อง ก็เรื่องที่หนึ่งก็เกี่ยวกับรักออนไลน์เรื่องที่สองเกี่ยวกับรักเพื่อนเรื่องที่สามเกี่ยวกับรัก หลายๆใจมาเนี่ยครับเรื่องที่สามก็แบบมือที่สาม คือหลายๆเรื่องเชื่อว่าทุกคนอยากน่าจะอยากดูเพราะว่ามันจะ น่าจะสนุก แค่คิดก็สนุกกันแล้วครับ
ครับผมสำหรับ location หนังที่เราจะถ่ายทำกันครับมีที่ไหนกันบ้างครับ
มีหนองสมบูรณ์ครับหรืออุทยานสวรรค์เขากบ โรงเรียนนครสวรรค์แล้วก็เกาะกลางตรงโรงเรียนนครสวรรค์ ก็นาแล้วก็ที่มีคิดไว้ก็อาจจะเป็นสะพานเดชาต้นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็กลางสี่แยกสะพานเดชาครับที่คิดกันไว้ตอนนี้ยังไม่ลงแล้วก็มีที่หอรุ่นน้องอีกคนหนึ่ง
ครับ แล้วสำหรับนักแสดงในเรื่องนี้ล่ะครับ
ก็นักแสดงในเรื่องนี้นะครับก็เยอะจัดไว้เยอะ เยอะพอๆกับเรื่องนิวรณ์5ครับที่เคยทำไปพอๆกันประมาณ10กว่าคน18คน ประมาณนี้ครับ
ครับทีมงานที่ร่วมกันทำอะครับ เป็นทีมงานจากไหนบ้างครับ
ทีมงานนี่เป็นทีมงานของซักรูปแล้วเรามารวมกันเป็นซักรูปฟิล์มด้วยเป็นเครือของซักรูป ครับ
ครับผมคิดว่าทำไมคนจึงต้องติดตามรอติดตามหนังเรื่องนี้ครับ
โอ้คำถามนี่ครับ ต้องบอกได้เลยว่าคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่สุดยอดมากคืออารมณ์แบบ คือผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะอยากดูเพราะว่าพวกเราทุ่มทุนตั้งใจทำกันมาก
ครับผมแล้วที่ตั้งใจทำกันคืออยากจะให้เพื่อนได้ชมกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยาก
หนังเรื่องนี้จะมีข้อคิดใดๆบ้างครับที่จะให้เพื่อนๆติดตามกัน
อ๋อส่วนเรื่องข้อคิดเนี่ยจะเป็นข้อคิดเกี่ยวกับความรักเน้นๆเลยที่แบบ คือบางคนอ่ะที่รู้มาก็คือสอบถามหลายๆคนมาหรือว่าที่เคยสัมภาษณ์หรือว่าเคยรับฟังปรึกษาปัญหาจากเพื่อนๆหรือน้องๆหลายคนก็ปัญหา ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับความรัก ใช่ครับ
ครับผมอยากจะฝาก หนัง
ยังพูดไม่จบเลยครับ
เอาละครับโอเคต่อครับต่อครับขอโทษครับ
<laughs> เราเล่น ก็เหมือนกับหนังเนี่ยก็แฝงข้อคิดไว้เยอะครับก็ลองมาติดตามชมกันดู ลองมาติดตามชมกันดูครับว่า ผมเชื่อว่าเรื่องนี้สนุกอ่ะ มั่นใจอ่ะมาดูกันเลยครับจริงๆจริงๆมาดูกันเถอะ
ครับได้ข่าวว่าสปอนเซอร์ไม่ค่อยมีครับหนังเรื่องนี้อยากได้สปอนเซอร์เยอะๆ
ใช่ครับก็
ฝากถึงสปอนเซอร์
อยากได้สปอนเซอร์บ้างครับเพราะว่าคือด้วยความที่หนังมันค่อนข้างใหญ่เพราะว่าเราไม่ได้ทำหนังสั้นแล้วเราทำหนังใหญ่ดังนั้นอุปกรณ์เงี้ยครับก็ยังขาด เช่นไมค์ก็ยังไม่มียังไม่พร้อมมากแล้วก็เรื่องหลายๆอย่างครับ LED เอยมอนิเตอร์เอยไมค์เอย หลายๆอย่างครับก็ยังขาดกันอยู่ก็อยากให้ทุกคน มาร่วมกัน เป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเราซักรูปฟิล์ม
ถือว่าเป็นค่าน้ำนักแสดงกับค่าน้ำช่างภาพไปดีกว่า
ใช่ครับก็อาจจะเป็นค่าน้ำค่าข้าวหรือไม่ก็อาจจะเป็นทุนในเรื่องต่อไปก็ได้ครับถ้าสมมติพวกเราได้รับกำลังใจจากท่านผู้ชม เราก็อาจจะทำเรื่องต่อไปให้ท่านดูกันอีก
โอเคครับฝากถึงสักรูปหน่อยครับสักรูป
สักรูปใช่ไหมครับก็สักรูปเนี่ย ก็อย่างที่บอกเป็นกลุ่มของพวกเราที่ มีเพื่อถ่ายรูป โดยเฉพาะเช่น แต่แล้วตอนนี้ครับสักรูปเราเนี่ยกล้าแล้วที่จะ รับงานอีเวนต์เช่นงานบวชงานแต่งงานต่างๆนานาได้หมดเราใครอยากถ่ายโปรไฟล์บอกเราได้ครับเราจัดหาจัดถ่ายให้ ได้เสมอครับก็คิดกันไม่แพงครับราคากันเอง
โอเคครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยครับที่ติดตามขอบคุณ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ
เย้